อยู่กับหัวกับสวนคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่กับหัวกับสวนคือเก่าค่ะพี่น้อง มาอัปเดตลูกๆ อัปเดตลูกๆหว่านใหม่เรื่อยๆหว่านใหม่เรื่อยๆสาวสกลก็เลย อันนี้สิได้อัน สิได้อันหว่านเอออันเพิ่นอันนั้นปลูกเพิ่นใหม่ก่อน ร้อนนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยว่าแม่นเมืองไทยหมดแล้วตอนนี้ นี่ก็เป็นพวกแตงกวา สลัด มันฝรั่งก็โตขึ้นเรื่อยๆ ตัวนั้นก็เป็น ถั่ว โหระพามะเขือเทศ เอาคลุมไว้อย่างนี้ช่วยในเรื่องแดดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันแดดข้างแดดแน่ ก็จะชุ่มช่ำแน่นะคะ จะไม่ร้อนมาก มันก็จะชุ่มตลอด บรรยากาศค่ะพี่น้องจ้า เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม บรรยากาศ บอกฝนมาตกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝนบ่ตกเลยนะคะ บอกฝนมาตกหน่อยเด้อ บรรยากาศร้อนมาก ลมเมื่อคืนลม ลม ลม วืด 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 นึกว่าฝนสิตกค่ะพี่น้อง นี่ก็งานผักน้อยๆของเฮา โรง โรงผักน้อยๆของเรา สอนนี่ละนี่ ผักชีเรา ปลูกบ่อนี้บ่ล่มค่ะพี่น้อง สาวสกลก็เอาลงมาอีก เอ้า นั่นลืมผักแล้วบัดนี้ เอาอัน ไปเอาจดหมายอยู่ตู้ไปรษณีย์แล้วก็ย่างเข้ามาบัด ลืมเอาผักพี่น้องเอ้ย งึดหลาย ได้ย่างกลับไปใหม่อีกแล้วไหม สาวสกล นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่บ้านในต่างแดนก็อยู่แต่กับรั้วกับสวน วันไหนไม่มีงานก็อยู่กับบ้าน สาวสกลเป็นคนบ่มีหมู่มีพวก ว่าสาวสกลเป็นคนที่แบบ โลกส่วนตัวอาจจะสูงแน่ <laughs> เป็นกันเบิดทั้งครอบครัวนะคะ นี่ก็แมงลัก เป็นกันเบิดครอบครัวค่ะ พ่อแม่ลูกบ่มักอันกับพบปะสังสรรค์แน่น แบบ บางเป็นบางครั้งแต่ก็แบบไม่ได้แบบจะว่านั่นเนาะ ก็แบบ นานๆทีหรือว่าแบบ เวลาอยากจะพ้อก็พ้อซี้นะ นะพี่น้อง ส่วนมากจะอยู่บ้านมากกว่านะคะ มักอยู่บ้านซะมากกว่า หมู่พวกก็ มีบ่กี่คนดอกคบนะคะ เพิ่นก็ต่างคนต่างทำงาน บรรยากาศสดชื่นมากๆเลย โอเคนะคะ ขอบคุณที่เข้าที่เข้ามารับชมนะคะ ฟักทอง มะระ นะคะ รดน้ำผักนะจ๊ะ รดน้ำผัก